สวัสดียามเย็นนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆจ๋าก็เป็นเย็นวันเสาร์นะคะ มาเดิน healing <laughs> relax นะคะ relax ชมท้องฟ้า สดใสนะคะ บรรยากาศนะคะ ก็น่าจะหมดฝนแล้วเนาะ เพราะไม่ตกติดต่อกัน 2-3 วันมาแล้วนะคะ ก็บรรยากาศก็ ร้อนอบอ้าวนะคะ ช่วงบ่ายช่วงกลางวันช่วงเย็นเนาะอากาศเย็นๆแค่ช่วงเช้าแป๊บเดียวนะคะ นอกนั้นร้อนหัวจะแตก <laughs> จ่อพัดลมนะคะเมย์ขี้ร้อน เพราะว่าอยู่บ้านแบบเนาะ แอร์เปิดแอร์นะคะ ที่นี่อากาศร้อนพัดลมจ่อมากๆแอดเมย์ก็แพ้นะคะ เป็นภูมิแพ้ ตอนกลางคืนก็นอนไม่ค่อยหลับ มันร้อนอบๆเนาะ อยู่บ้านแบบนอนห้องแอร์บรรยากาศมันสม่ำเสมอพัดลมมันวูบๆวาบๆนะคะ มาเจาะตัวมากมันก็หายใจไม่ออกเนาะ แล้วแม่เขาก็หนาวด้วยนอนเฝ้าแม่ พอเปิด มาเจาะตัวเรา ไม่ส่ายนะคะ เราก็รู้สึก มัน แน่นจมูก พอส่ายแม่เขาก็หนาวนะคะ <laughs> คนแก่เนาะ ก็เลยนอนไม่ค่อยหลับนะคะ อยู่ที่นี่ บรรยากาศนะคะส่งพระอาทิตย์ตกดินด้วยกันนะคะ นกกา บินกลับรังกันนะคะ ตัวเล็กตัวน้อยนะคะ เพื่อนๆดูนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา เกือบเกือบ6 โมงแล้วนะคะ เกือบเกือบ6 โมงเย็นแล้วนะคะ ก็ เดิน relax อยู่แถวแถวย่านนี้นะคะ เพื่อนๆนี่นะคะ พระอาทิตย์จะตกดินแล้วนะคะ ลำไรลำไรแล้วนะคะ ท้องฟ้า แอดเมย์ซูมใกล้ๆเลยนะคะ ไปจ้าก็ ไปเดินต่อด้วยกันนะคะ ก็พรุ่งนี้แล้วนะคะ วันอาทิตย์นะคะที่ 5 ก็จะมีกฐินสามัคคีที่วัดแถวบ้านแอดเมย์นะคะ ก็เป็นกฐินสามัคคีที่ ทอดกันเป็นประจำนะคะ ก็ที่บ้านก็จะรับนะคะ จะรับเป็นเจ้าภาพ1กองนะคะ กองละ 2,000 บาทนะคะ ก็ทุกปีเนาะ ก็พี่ๆน้องๆ ใครว่างก็จะพากันมา โอ้เพิ่งกลับแล้วเนี่ยหรือไปใหม่ ก็ พรุ่งนี้พี่สะใภ้หลานชายนะคะ หลานสะใภ้นะคะ ว่าที่หลานสะใภ้ ก็ จะมากันนะคะ ก็เดือนธันวาวันที่ 17 ก็จะมีงานแต่งแอดเมย์ก็ไม่รู้ว่าจะได้ไปหรือเปล่านะคะ งานแต่งหลานชาย ก็ ไม่มีใครดูแลแม่เนาะ เพราะว่าน้องสาวเขาก็อยากไป ก็ เราอยู่ปทุมเรามีโอกาสได้ออกไปนู่นออกไปนี่แต่น้องเขาเฝ้าแม่เนาะก็ไม่ค่อยได้ไปไหนก็ อยากให้น้องเขาได้ไปรีแลกซ์นะถ้าน้องเขาจะไปก็เราก็จะ ดูแลแม่นะคะก็แม่คงไปไม่ไหวหรอกเนาะ ก็ไม่อยากให้แกแบบไป เดี๋ยวไปเป็นภาระเป็นคนอื่นต้องห่วงเนาะ ก็เลยตัดสินใจว่าแอดเมย์จะอาจจะอยู่ดูแลแม่เองนะคะ ก็อาจจะเอาแม่ไป ให้น้องไปส่งไว้ที่ประทุมนะคะ พอเสร็จงานแล้วน้องก็แวะรับแม่กลับเนาะ พระอาทิตย์สวยงามมากเลยเพื่อนๆจ๋า ก็เย็นรอบเย็นแอดเมย์คงไม่ได้เดินไกลเนาะ เพราะว่าเน็ตก็เหลือน้อยเต็มทีแล้วนะคะความเร็วนะคะความเร็วในการที่จะโหลดคลิปนะคะ ช่วงนี้แอดเมย์เลยแบบ ต้องขอโหลดคลิปสั้นๆก่อนนะคะขอโหลดคลิปสั้นๆก่อนดูนะคะนี่ บรรยากาศนะคะ ยามเย็นนะคะเพื่อนๆ ก็เดินมาชมทุ่งนาข้าวเขียวขจีนะคะให้ความสดชื่นนะคะ ก็ มามองข้าวแล้วรู้สึกว่า มัน สดชื่นนะคะสดชื่นเย็นตาเย็นใจนะคะ นี่นกเขานะคะนกเขา ก็มาเกาะรอคู่นะคะ มาเกาะรอคู่เขาอยู่ตรงนี้นะคะเพื่อนๆจ๋า นี่นะคะทุ่งนี้นกกระยางไม่ค่อยมีนะคะเพราะว่าเป็นข้าวที่เริ่มโตเขียวแล้วแต่ถ้าทุ่งไหนที่แบบว่าหว่านข้าวใหม่ๆนกก็จะไปลงเยอะมากๆเลยนะคะตอนนี้นกก็จะไปนู่นนะคะไปลงอยู่ตรงด้านนู้นนะคะไกลๆนิดหนึ่งนะคะ เมย์ก็ซูมไปไกลแล้วก็ ไกลๆนู้นนะคะเห็นไล่ๆนู้นนะคะ ขาวๆนู่นนะคะนกกระยาง ก็ไกลนะคะไกล เห็นลิบๆนู่นนะคะขาวๆเล็กๆนู่นเลยนะคะนกกระยางของเรา ก็โอเคนะคะบรรยากาศท้องทุ่งนา เขียวขจีนะคะ สวยงามนะคะมองต้นข้าวแล้วก็เย็นกายสบายใจนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆจ๋า ก็โอเคนะคะเอ็ดเมย์ก็ พามารีแลกซ์นะคะเดิน รับลมเย็นกันนะคะรับลมเย็นกันช่วงเย็นๆนะคะบรรยากาศยามเย็นกันไว้ที่ท้องทุ่งนาตรงนี้นะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆจ๋าก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะติดตามรับชมคลิปนะคะเป็นกำลังใจให้แอดเมย์ด้วยนะคะแอดเมย์ก็ต้องกราบขอบพระคุณ ล่วงหน้านะคะบ๊ายบายจ้า